มาค่ะทุกคนวันนี้โมจะมากินแกงเคยกับขนมจีนค่ะ ใครที่อยากกินรสชาติแบบแกงใต้แท้ๆนะคะ ต้องไทยทูยูเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้าอ่ะแกงเคยวันนี้หอมมากอันนี้คือโมอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าโมอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูว่ากระปุกหนึ่งอะปริมาณเท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่าเนื้อปลาคือแบบแน่นปัก ใครอยากกินแบบนี้สั่งได้เลยนะคะ กดได้ในตะกร้าโมได้เลย ดูเนื้อปลาฉ่ำๆมองไม่เห็นเส้นขนมจีนละ ขออนุญาตใช้ช้อนคลิปนี้ ดูเนื้อปลาดิทุกคน เนื้อปลาซาบะฉ่ำๆนะคะ แล้วก็หอมเครื่องแกงมาก ใครที่แบบชอบอาหารใต้อย่างเงี้ย รสชาติถึงเครื่องถึงเครื่องจริงๆอ่ะต้องเจ้านี้เลยนะทุกคน หอมมาก เครื่องแกงเขาแบบ แล้วเขาส่งทั่วไทยทั่วโลกนะคะ อันนี้เป็นเจ้าประจำโมเลยนะ ดูเนื้อปลา เนื้อปลาเยอะมาก นี่เพียวๆเลยวันนี้ กิน โปรตีน เข้มข้นมาก ตามด้วยเส้น แซ่บ รสชาติคือครบเครื่องทุกคน ไทยทูยูอ่ะ เป็นเจ้าประจำร้านเขาก็จะมี หลากหลาย อาหารหลากหลายมากเลยนะ เป็นเครื่องแกงของทางใต้อ่ะ หมุนเส้น กินกับข้าวก็ได้เด้อ กรอบ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม คือรสชาติเขามาแบบครบเครื่องแล้ว แต่ถ้าใครแบบว่าเป็นคนที่ไม่ทานเผ็ด เป็นคนที่ไม่ทานรสจัดอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะต้องแบบผสมน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบเจือจางความแบบความเข้มข้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามาแบบเข้มข้นมาก แต่ว่า อย่างโมคือชอบแบบครบเครื่องเข้มข้น โมจะไม่ผสมอะไรเลย อย่างเงี้ย คือแบบ perfect สำหรับคนที่ชอบกินรสจัด เนื้อปลาคือ <laughs> เนื้อปลาจริงๆอ่ะ ไม่มีก้างด้วยอ่ะ คือกินได้ทั้งชิ้นเลยอ่ะ แซ่บ หรือว่าใครจะแบบมีผักก็ใส่ผักนะ แต่วันนี้โมไม่มี เข้มข้นมากทุกคนชอบ อร่อยมาก ส่วนประกอบของเขา เดี๋ยวโมอ่านให้ฟัง ก็จะมีเนื้อปลาซาบะนะเนี่ย เนื้อปลาซาบะแบบเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องแกงของทางเขาอ่ะ แบบสูตรเข้มข้นเลย แล้วก็เคยปลา เคยปลานี่คืออะไรอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เป็นพวกแบบ นั่นแหละสมุนไพรที่อยู่ในนี้ คือหอมกลิ่นมาก แซ่บ โมกินแต่เนื้อปลา ใหญ่ๆ แซ่บใครที่ชอบกินครบเครื่องรสจัดจ้านนะ จัดเลย นี่ หมุนหมุนเส้น มา ใครสนใจอยากลอง อยากกินรสชาติแบบเครื่องแกงใต้ของแท้ ต้องที่นี่เลยไทยทูยูนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศด้วยนะทุกคน ทั่วไทยทั่วโลก เชื่อรสชาตินี้คุณจะไม่ผิดหวัง ไปตามกันได้เลยค่ะ กดตะกร้าด้านล่างแซ่บเข้มข้นจัดจ้าน